ทำอะไรนี้ หนูทำอะไร หนูทำอะไรใส่บาตรครับลูก ออมสินทำอะไรใส่บาตร ดูไม่พูดง่วงนอนนะ โอ้ยยุงกัดแล้ว ง่วงนอนนะ หนูทำอะไรใส่บาตรลูก วันนี้หนูตำน้ำพริก มะอึกนะครับ น้ำพริกมะอึกแล้วก็มีเนื้อปลาทูแยกต่างหากครับ แซ่บมากครับ แล้วก็มีผักต้มครับ มีผักชะอมต้ม ลูกมะอึกเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครไม่เคยเห็น เนี่ยครับคือลูกมะอึก มันเป็นขนๆนะครับมีรสเปรี้ยว ใส่ส้มตำก็ได้ครับอร่อย ชิมรสดูก่อนครับ อืม อร่อยมากครับ มะอึกจะออกรสเปรี้ยวๆครับ ใส่บาตรด้วยกันนะครับทุกคนเช้านี้ รับบุญด้วยกันครับขอบคุณครับ